เรื่องนี้เองนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็สั่งคุมเข้มนะคะก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นการจงใจหรือว่าเจตนาเอาเปรียบเนี่ยต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะคะโดยนายภูมิธรรมเล่าเรื่องนี้นะคะว่าเรื่องน้ำมันไม่เต็มลิตรเกี่ยวพันกับ2กระทรวงกระทรวงแรกคือกระทรวงพลังงานซึ่งให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ซึ่งท่านดูแลอยู่เนี่ยนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นปลายน้ำเรื่องการควบคุมราคาและดูแลความถูกต้องให้พี่น้องประชาชนส่วนกระทรวงพลังงานดูแลสถานีบริการน้ำมันที่เป็นต้นเรื่องก็ต้องขอขอบคุณนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะที่ออกมาช่วยประสานแล้วก็บอกให้สถานีบริการหรือปั๊มต่างๆเนี่ยเข้มงวดไม่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนกระทรวงพาณิชย์เองตอนนี้ก็เข้าไปดำเนินการเรื่องมาตรการเผื่อขาดเผื่อเกิน 1% เป็นมาตรฐานสากลของโลกโดยให้อธิบดีกรมการค้าภายในไปกำชับผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา 7 ให้เข้มงวดและระหว่างนี้ให้คณะกรรมการกลางชั่งตวงวัดได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับอัตราผลเผื่อขาด เพื่อให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะคะ ทั้งนี้รู้สึกไม่สบายใจหากพี่น้องประชาชนต้องประสบกับการไม่ได้รับความเป็นธรรมมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือ 1. การเผื่อเหลือเผื่อขาดตามมาตรฐานสากลต้องไปดูหัวจ่ายถ้ามีการชำรุดทรุดโทรมต้องใช้อำนาจบริหารจัดการคุยกับผู้ประกอบการเข้มงวดมากขึ้นและ 2. เรื่องหัวจ่ายถ้ามีการเอารัดเอาเปรียบจะจัดการเด็ดขาดค่ะ นายภูมิธรรมยังบอกอีกนะคะว่าช่วงนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปดูแลประสานงานในเรื่องต่างๆไม่มีแค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียวนะคะแต่มีอีกหลายเรื่องซึ่งที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ไปตรวจสอบอยู่แล้วโดยระมัดระวังไม่ให้คนตัวเล็กพ่อค้าแม่ค้าต้องประสบปัญหาเกิดความยากลำบากซึ่งกรณีสถานีบริการน้ำมันที่เติมน้ำมันได้ไม่เต็มลิตรอาจเกิดจากความเก่าของหัวจ่ายน้ำมัน ได้พยายามแนะนำหรือเชิญชวนให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดจากความพยายามละเมิดสิทธิประชาชนเอารัดเอาเปรียบประชาชนเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดไม่อยากให้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนไปฟังเสียงท่านรองนายกหน่อยค่ะ
จริงๆก็ไม่ใช่มีเรื่องแค่น้ำมันอย่างเดียวหรอกมีหลายๆเรื่อง ซึ่งขณะที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เราก็ลงไปตรวจสอบนะครับไปดูอยู่แล้ว แต่ว่าการไปดูเนี่ยเราก็ระมัดระวังไม่ให้คนเล็กคนน้อยที่เป็นเจ้าของเป็นแม่ค้าเป็นอะไรเนี่ยประสบปัญหา แล้วก็ เกิดความยากลำบาก เพราะว่าบางทีมันก็เกิดจากความเก่าแก่ไป อันนี้เราก็พยายามจะ แนะนำหรือเชิญชวนให้มาปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ว่าถ้าอันไหนที่เกิดขึ้นจาก การพยายามที่จะละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเอารัดเอาเปรียบประชาชน เราก็จะจัดการขั้นเด็ดขาด แต่ว่าถ้าดูแล้วยังไม่แน่ใจก็ตักเตือนและให้มีการปรับปรุงซะก็ผมก็ไม่อยากให้มาตรการเหล่านี้ ไปสร้างความเดือดร้อน แต่ก็อยากให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามดูแลตรงนี้มากที่สุดก็ต้องกราบขอบพระคุณ ก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วครับแต่ว่าเราก็ใช้มาตรการบริหารก่อนนะครับการพูดคุยแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านรองนายกพีรพันธ์นะครับที่ท่านตอบรับกับปัญหาได้รวดเร็วแต่ว่าจริงๆในขณะนั้นเนี่ยเราได้สั่งการไปแล้วเราก็ไปดูรายละเอียดแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับกระทรวงพลังงานและกระทรวงพาณิชย์เราก็จะเข้มงวดในการช่วยดูแล้วก็ปลดเปลื้องแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
ก็ดูเจตนาเป็นสำคัญกันแล้วกันนะครับทั้งผู้บริโภคและผู้ให้บริการต้องไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะฮะ
ค่ะ